เดี๋ยวเราเริ่มทำกาแฟกันก่อนนะครับ ผมใส่น้ำเข้าไปก็เดี๋ยวเราเริ่มจากการต้มน้ำก่อนนะเราต้มเราจะใช้น้ำทั้งหมดห้าลิตรนะครับ จากนั้นก็จุดเตาเลยครับ เดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักก่อนนะครับวันนี้ผมจะใช้ฟาคอนข้นหวานนะครับตัวนี้เนี่ยเพิ่มความหอมมันหวานอร่อยเลยนะครับห้าร้อยยี่สิบโอเคฟาคอนข้นหวานนะครับตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพผลิตภัณฑ์เดียวกับโฟโมสนะครับหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับแล้วก็มีช่องทางออนไลน์ด้วยนะต่อไปนะครับเป็นนมข้นจืดนะครับฟาคอนตัวนี้นี่ให้ความหอมมันอร่อยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับผมก็ใส่กาแฟนะครับลงไปเลยนะผมจะใส่กาแฟในถุงชงแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็จะแช่กาแฟแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้มแบบนี้นะครับเป็นเวลาห้านาทีครับ ตอนนี้นะครับผมก็ต้มมาครบห้านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอากาแฟขึ้นเลย จากนั้นนะครับผมก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะครับ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะครับ จากนั้นผมก็ใส่ครีมเทียมลงไปนะครับ คนให้เข้ากันเลย จากนั้นนะครับตามด้วยฟาคอนข้นหวานนะครับ เพิ่มความหอมหวานอร่อยนะครับ คนให้เข้ากันเลย ต่อไปนะครับผมก็ใส่นมข้นจืดฟาคอนครับ ตอนนี้นะครับส่วนผสมเข้ากันดีแล้วแล้วน้ำกาแฟที่เราต้มก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราปิดเตาเลย เดี๋ยวเราพักไว้ให้อุ่นนิดนึงนะครับแล้วถึงค่อยกรอกใส่ขวดนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมากรอกกาแฟเย็นของเราใส่ขวดนะครับก็ประมาณอยู่ที่สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ อ่าสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตรก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขวดต่อไปเราใช้วิธีการกะเลยมันจะต่างกันไม่เยอะหรอกนะครับ แนะนำว่าเวลาที่ก่อนที่จะนำขวดมาใส่กาแฟนะครับให้เราล้างคว่ำให้แห้งสนิทก่อนนะครับทำความสะอาดขวดสักนิดนึงนะ ก็หลังจากที่กรอกเสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดฝานะ เนี่ยเราก็กดลงไปก่อนเลยอันดับแรก อ่ากดลงไปนะครับเสร็จแล้วเราก็ หมุน จนดังแกลก อ่าแบบนี้ถือว่าเป็นลงล็อกเขาแล้ว ถือว่าล็อกแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำชาเขียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากการต้มน้ำก่อนนะ จุดเตาเลยครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนำชาเขียวนะครับ ลง ต้มเลยนะ เหมือนเดิมนะครับ ชาเขียวผมก็จะใส่ในถุงชงชาแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะต้มเป็นเวลา ห้า นาทีนะครับ เอาไว้แบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ต้มมาครบ ห้า นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเบาไฟนิดนึง เราต้มเราจะใช้น้ำทั้งหมด ห้า ลิตรนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะครับ ตามด้วยครีมเทียม ตามด้วยฟาคอนข้นหวานนะครับ เราจะได้ความหวาน ความหอม ความมันนะครับ เพิ่มขึ้นจากตัวฟาคอนข้นหวานตัวนี้นะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่นมข้นจืดฟาคอนลงไปนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เดือดนะครับ แล้วก็เตรียมปิดเตายกลง แล้วก็กรอกใส่ขวดครับ ก็ตอนนี้นะครับ น้ำชาเขียวของเราเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดเตาเลย เดี๋ยวเรารอให้เย็นตัวลงนิดนึงนะครับ แล้วถึงค่อยกรอกใส่ขวดกันนะครับ ต่อไปมาทำชาไทยนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วผมใส่ผงชาไทยลงไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้มเป็นเวลา ห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ผมต้มใบชามาครบ ห้า นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำใบชาขึ้นนะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะ ตามด้วยครีมเทียม โอ้สีสวยเลย จากนั้นนะครับผมก็ใส่ฟาคอนข้นหวานนะครับ ตัวนี้นะครับจะเพิ่มความหอมมันหวานอร่อยนะครับ รสชาติลงตัวมากๆ ตามด้วยนมข้นจืดฟาคอนครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย เดี๋ยวเราจะต้มจนเดือดเลยนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดเตาเลย เวลาที่ใส่น้ำตาลไปแล้วนะครับ ควรจะต้องต้มให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าเราต้มให้เดือดปิดแก๊สเราใส่น้ำตาลนะ มีโอกาสที่เครื่องดื่มเราจะเสียได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ให้อุณหภูมิมันลดลงนิดนึง แล้วเดี๋ยวกรอกใส่ขวดกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกาแฟโบราณนะครับวันนี้แชร์สูตรสามสูตรจะเป็นในส่วนของตัวกาแฟ นะครับมีชาเขียว แล้วก็ชาไทยครับซึ่งทั้งสามรสชาติเนี่ยรสชาติดีกลมกล่อมมากๆเลยนะครับวันนี้ผมใช้นี่ครับผลิตภัณฑ์ฟาคอนนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตเดียวกับโฟร์โมสเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของนมข้นจืดฟาคอนนะครับแล้วก็ฟาคอนข้นหวานนะครับตัวนี้ซึ่งหอมหวานมันอร่อยมากๆแล้วผมบอกเลยหลายร้านใช้ตัวนี้อยู่นะครับหาซื้อง่ายครับหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยแล้วก็มีช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นทุนนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูเนาะว่าตกต่อขวดหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีกำไรดีหรือเปล่านะครับไปดูต้นทุนกันเลยครับท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของกาแฟโบราณกันหน่อยนะครับผมจะคำนวณแยกเป็นสามตารางนะครับตารางของกาแฟชาเขียวแล้วก็ชาไทยนะครับเดี๋ยวมาดูกาแฟกันก่อนนะครับปริมาณของกาแฟที่ใช้นะครับจะเป็นสองร้อยห้าสิบกรัมนะแล้วก็ต่อน้ำห้าลิตรส่วนผสมสำคัญจะมีฟาคอนข้นหวานนมข้นจืดฟาคอนนะครับซึ่งจะทำให้มีความหอมมันอร่อยแล้วก็เป็นยี่ห้อที่หลายคนคุ้นเคยนะครับคือยี่ห้อนกเหยี่ยวนั่นเองก็หลังจากที่คำนวณมาแล้วทำได้ทั้งหมดยี่สิบสี่ขวดนะครับต้นทุนต่อขวดสำหรับกาแฟอยู่ที่แปดบาทสามสิบห้าสตางค์มาดูราคาขายนะครับสมมติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่
Okay.
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่สิบหกบาทหกสิบเก้าสตางค์เวลาขายอาจจะขายสิบห้าบาทก็ได้นะครับก็จะได้กำไรประมาณหกบาทหกสิบห้าสตางค์เราสามารถขายได้ตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับอาจจะเป็นขายส่งสิบห้าบาทก็ได้แล้วให้ร้านค้าเอาไปขายต่อยี่สิบบาทต่อไปมาดูชาเขียวนะครับปริมาณชาเขียวที่ใช้จะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมต่อน้ำห้าลิตรได้ยี่สิบสี่ขวดเหมือนกันต้นทุนชาเขียวจะสูงกว่าตัวอื่นนิดนึงนะครับก็คืออยู่ที่เก้าบาทสามสิบสองสตางค์ถ้าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่สิบแปดบาทหกสิบห้าสตางค์ขายสิบห้าบาทได้กำไรขวดละห้าบาทหกสิบแปดสตางค์ต่อไปมาดูชาไทยนะครับชาไทยก็ใช้ปริมาณผงชาไทยหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมต่อน้ำห้าลิตรเหมือนกันได้ยี่สิบสี่ขวดต้นทุนต่อขวดอยู่ที่แปดบาทห้าสิบสองสตางค์ถ้าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่สิบเจ็ดบาทสี่สตางค์เราขายสิบห้าบาทได้กำไรหกบาทสี่สิบแปดสตางค์สำหรับราคาขายนะครับสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเนี่ยขึ้นอยู่กับร้านที่เราตั้งขายนะครับถ้าเป็นร้านที่เป็นร้านห้องแอร์เราก็จะขายทำราคาได้หน่อยจะเห็นว่าในสูตรคำนวณนี้นะต้นทุนสูงเป็นเพราะ packaging ด้วยนะแต่เราลงทุนที่ packaging สวยๆทำให้เราขายได้ราคาก็ทุกตัวเหมือนเดิมผมใส่ค่ายิวให้นะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้เช่นบางครั้งเวลาเราตักกาแฟกาแฟอาจจะหกอันนั้นก็เป็นค่ายิวเหมือนกันค่าแรงจะไม่ได้รวมอยู่ในตารางนี้นะครับอันนี้จะเป็นต้นทุนจริงของอาหารของเราที่เราทำขายนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของค่าแรงก็จะไปรวมอยู่ใน พี แอล นะครับหรือว่าเป็น profit and loss นั่นเองกำไรขาดทุนครับก็ลองนำสูตรนี้ไปทำดูนะครับสูตรนี้หอมอร่อยกลมกล่อมแล้วก็วัตถุดิบสำคัญนะครับฟาคอนครับผมใช้ทั้งฟาคอนข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดฟาคอนนะครับซึ่งสองตัวนี้เป็น วัตถุดิบที่หาซื้อง่ายตามร้านค้าทั่วไปมีนะครับ มีหมดเลย แล้วร้านกาแฟส่วนใหญ่ก็นิยมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ หรือที่รู้จักกันในยี่ห้อนกเหยี่ยวนั่นเอง ลองนำกลับไปทำดูนะครับสูตรนี้